เข้าห้องไหม เอามองแล้ว มองประตูห้องแล้ว ไป ไป ส่งเข้าห้องไป ไปเข้าห้องไป เออ ครับผม เอาไปไหน นี่จะไปไหน ไปไม่ได้ลูก ฝนตก ฝนตก ทำไมเราจะไปเที่ยวเหรอเราอะ ไปไม่ได้ลูก ฝนตก ฝนตก ไปนอนดีกว่าปะ มานอนดีกว่าปะ ฝนตก ดุกดิกดุกดิกอะ เออ ดุกดิกดุกดิกอะ ไม่ได้ออกกำลังกายอะ อู้ย อู้ย ดีด มา เข้ามามิ เข้ามา เข้ามา เข้ามามิ เออ ไหน ไหน ใช้มือ ใช้มือ ใช้มือมา มือมา <laughs> ชอบให้แย่ง ชอบให้แย่งเหรอ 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 แย่งมัน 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 <laughs> เออ อย่างเงี้ย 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 ดุกดิก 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 พอยัง